กับ
ศ.ราชวงศ์
ระบบการรับ
ค่ะ
มันแก่ไหมว่ามันแก่
จังว่าอ๋อมื้ออื่นบ่
มือ
มื้ออื่นสิไปไอ้
สองมือปะ
นนนารายณ์
แม่
นนนารายณ์เขามี10กว่าบั้งคือกัน
ดูกันด้วยดูกันด้วย เดินสีวงกว้างครับ หัวเป็นโยกตลอด ดูกันไปครับดูกันไป ของแงไม่ดีไปหนัก ยังใส่หัวเป็นโยกตลอด
เหลืออีกหลายบั้ง
180 เกือบตัวในบางเลี้ยวตลอด
จับดูกำลัง200ครับเป็นความสนใจนะครับ เบื้องต้น นะครับเขาจะต้องหาเจอ จับเรื่องหมวกไว้ที่หลังนะครับ
พอดีกันเลยบ่ครับ พอดีเลยบ่
ฮะ
ให้ผมเบิ่งเนี่ย อ๋อมันก็เบาสำนีตัว
แต่องศามันบ่สูงเด้
เออแต่องศา
มาช่องไหนดีทีมงานได้ จับตรงนั้นให้ กับตอนนี้ กำลัง250ในความขาว
ดูกันไปเรื่อย
ๆปลายหางเป็นตัวป้า
โอ้โหรับตัวบั้งไฟเห็นแล้ว เห็นเป็นลำตัวเลยครับนั่น
เจ้า ได้อยู่ดอกอีร้อยหนึง
เห็นปะ
นี่ครับยกไปนิ้วมือผมนี่บั้งไฟนี่
ฟ้าแจ้งปะ
จิ้วแจ้งครับนี่ครับ
แกลงมาหอดเมฆ
ที่บ้านในหอดครับเดี๋ยวบ้านสองศอก
หอดเมฆที่ขวางเลย
แม่นครับกำลังสิหอดเมฆสีควงนี่ครับนี่หอดเมฆสีควงแล้วครับนี่ เขาเมฆควงแล้วครับแม่นครับ
ค่อยเป็นร่องจน
หาเกือบตรงเนี้ย
ครับ
หาเกือบ
แต่กล้องสุดยอดนะ เจ้า300พันเจ้า ช่อง YouTube เหรอครับ
จ้ะเพจก็ยูทูบ บ่าววัน
อะไรนะ
บ่าววันฟันหลอ
อ๋อ
30ผ่าน
ส่วนตัวได้ปลาขาวครับ นี่กำลังเป่า 40ครับ
กำลังใจท่านมาใช้กับให้บังดาวสนามเด้อ ครับกินกันบลู ทาง คนแก่นะครับฟันยกให้น้อง นะ ยังทำเวลา ตามลงมา ตึ้ง370
370 ศ.ราชวงศ์
370